ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เรายังคงอยู่ใน สุเราะห์ อัดดุฮา ซึ่งวันนี้จะว่าโดย สามอายะห์สุดท้าย แต่ในสามอายะห์นี้ก็ เรียกว่าสั้นๆแต่มีเรื่องที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อยู่หลายหะดีษด้วยกัน ที่จะนำมาเป็น ตัฟซีร เรียกว่า กุรอานก็แน่นอนที่สุดว่าเป็น แม่บทและก็หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ถือเป็นคำอธิบาย อายะห์ ที่9 อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อัมมัลยะตีมะฟะลาตักฮะ อีกครั้งหนึ่งที่เรา กลับมาพบกับ อัลยะตีม เด็กกำพร้า หลังจากที่ได้ผ่าน เรื่องราวของเด็กกำพร้าก่อนหน้านี้ ในสุเราะห์อื่นเช่นสุเราะห์อัลฟัจร แล้วก็เราได้ มีมติรวมกันว่าเราจะมีส่วนร่วมในการดูแลเด็กกำพร้า โดยการ จัดตั้ง กองทุน สะสม ทีละเล็กทีละหน่อยตามความสามารถของพวกเราซึ่งก็ อัลฮัมดุลิลละห์ เราก็ได้มีส่วนร่วม ไปในเรื่องของเด็กกำพร้า แต่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในฐานะที่เป็น เด็กกำพร้า นะ ตอนในวัยเด็กก็ถือเป็นยะตีม ป้าของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิต อับดุลลอฮ์ได้เสียชีวิตตั้งแต่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังอยู่ใน ครรภ์ยังอยู่ในท้องของมา อับดุลลอฮ์ตามรายงานอับดุลลอฮ์ นะ เสียชีวิต เมื่ออายุได้25ปี ป้าของนบีเสียชีวิตตอนอายุ25นะ แล้วก็ มาเสียชีวิตเรา นะมาในก็เสียชีวิตอายุยังน้อยเหมือนกัน เสียชีวิตตอนอายุประมาณ30อามินะห์เสียชีวิตอายุตอนประมาณ30ปี นี่เป็นถือเป็นความประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะให้นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็เรียกว่าเป็น หัวหน้าของเด็กกำพร้า และเป็นผู้ที่ สร้างแบบอย่าง ในเรื่องของการดูแลเด็กกำพร้า และเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ชี้เห็นว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้เมตตามีความเมตตากับเด็กกำพร้าและเรียกร้องให้ประชาชาติอิสลามเรียกร้องให้คนมุมินนี้ ให้ความใส่ใจเด็กกำพร้า นะดูแลเด็กกำพร้า อัมมันยะตีมะฟะลาตักฮาร คำว่าตักฮาร นะ กอฮารอ แปลว่า ซัลลอตอ หมายถึงการใช้ อำนาจ บังคับ ขู่เข็น ข่มเหง โดยไม่เป็นธรรม ใช้อำนาจในการที่จะริดรอนใช้อำนาจในการที่จะไปดูถูกเหยียดหยาม นะ ละตุซัลลิตอะลัยฮิบิซซุล อย่า มีความ อาธรรมกับเด็กกำพร้า อิดฟะอิลัยฮิฮักกะ ให้สิทธิ นะ อิดฟะ อิลัย อันไหนที่เป็นสิทธิของเด็กกำพร้า นะคำว่าฮัก นะ สิทธิ ในการอย่างเช่นในอัลอัมวาล ทรัพย์สินนะ ทรัพย์สินที่เป็นมรดกทรัพย์สินที่เราดูแล ทรัพย์สินอะไรก็แล้วแต่นี่ให้ได้ให้กับเด็กกำพร้า นะหรือฮัก เป็นริอายะ อัรริอายะ ริอายะนี่แปลว่าการดูแล สิทธิของเด็กกำพร้าที่จะได้รับการดูแลนี้เราอย่าได้ละเลย สิทธิในเด็กกำพร้าในเรื่องของทรัพย์สิน นะเดี๋ยวอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้เราได้ให้กับเด็กกำพร้าหรือที่เป็นทรัพย์สินของเด็กกำพร้าเอง ที่มาจากเป็นทรัพย์สินที่มาจากมรดกที่เรามีส่วนร่วมในการดูแลนี้ อิดฟะอิลัย ให้กับเขา หรือว่า ดูแลถ้ายังไม่ใหญ่ที่ยังก็ตั้งว่าเติบโต มีความรับผิดชอบได้เราก็ขึ้นสิทธิอันนั้นให้แก่เขา ย่าได้ ใช้อำนาจในการที่จะให้อะไรในการที่จะ ให้เกิดความไม่เป็นธรรมกับเด็กกำพร้า <coughs> ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ สร้างแบบอย่าง นะ في صحيح مسلم من حديث معاوية بن حكم السلمي حين تكلم في الصلاة برد السلام قال ฟะบิอาบีวะฮุวะวะฮุวะวะอุมมี มารออัยตุมุอัลลิมันกับละฮู วะลาบะดะฮูอะห์ซันตะลีมันอะห์ซนะตะลีมันมินฮูยะนีรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิจากมุอาวิยะห์บิลฮะกัมบอกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เนี่ย ฉันไม่เคยเห็น